มาค่ะ สรุปมหากาพย์ของคดี forex ทรีดี คืออะไร กลโกงใหม่ของมิจฉาชีพ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพรและ TechInvest เพื่อพูดคุยถึงเรื่องราวที่น่าสนใจในแวดวงการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี ทาง Facebook และ YouTube Techtoro เช่นเคยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆค่ะ ประเด็นสำคัญที่กำลังถูกพูดถึงอย่างหนักในช่วงนี้ก็คือคดีของ forex ทรีดี ค่ะ ที่กลายเป็นมหากาพย์หลอกเงินคนนับหมื่นราย สูญเงินรวมกันไปหลายพันล้านเลยค่ะ แล้วก็มีดาราแล้วก็คนมีชื่อเสียงหลายคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยดังนั้นวันนี้แพรจะมาสรุปให้ฟังค่ะว่ามันคืออะไร ใช้กลโกงแบบไหนในการหลอกเงินจากคนอื่น เพื่อที่คุณจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อรายต่อไปค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เรามาทำความรู้จัก Forex กันก่อน มันก็คือตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศค่ะ ย่อมาจาก Foreign Exchange Market ซึ่งใช้เทรดสกุลเงินเพื่อเก็งกำไรค่ะ เช่น ซื้อสกุลเงินหนึ่งตอนที่ราคาลง แล้วก็เก็บไว้ขายตอนที่ราคาขึ้น เพื่อทำกำไรจากส่วนต่างของราคาตรงนี้ค่ะ แต่การเทรดแบบนี้ความเสี่ยงสูงมากๆค่ะ เพราะว่าค่าเงินแปรผันได้ตลอดเวลาตามปัจจัยทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ย เงินเฟ้อ ราคาทอง น้ำมัน อัตราการว่างงานเป็นต้นค่ะ ดังนั้นนักลงทุนในตลาดนี้ต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจและการเมืองสูงมากๆ ทีนี้คดี forex ทรีดี ก็คือเขาเอาชื่อการลงทุนใน Forex แบบที่แพรอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ ไปแอบอ้างจัดตั้งบริษัททำเหมือนว่าตัวเองเป็นโบรกเกอร์ผู้เชี่ยวชาญ มีแอปพลิเคชัน มีเว็บไซต์ มีคนช่วยเทรดให้ เพียงแค่คุณนำเงินไปฝากเขาลงทุน ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ เขาจะนำเงินของคุณไปลงทุนให้ แล้วจ่ายกำไรคืนในรูปแบบปันผลให้คุณทุกเดือนค่ะ ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆ แบบง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น แต่อันที่จริงแล้วบริษัทนี้ไม่ได้รับใบอนุญาตใดๆค่ะ และที่สำคัญคือไม่ได้มีการนำเงินไปลงทุนจริง แต่นำเอาเงินของนักลงทุนทั้งหลายมาหมุนเวียนจ่ายปันผลให้นักลงทุนคนอื่นๆ มีการให้กู้ยืมและมีการนำเงินของนักลงทุนไปลงทุนบนกระดานเทรด Forex ต่างประเทศด้วย ซึ่งผิดกฎหมายค่ะ และทีนี้ก็มีคนถูกหลอกเป็นจำนวนมาก เพราะเขาใช้ดาราคนมีชื่อเสียงมาทำ พี อาร์ ชักชวนคนให้มาลงทุนเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และดาราเองก็จะได้หัวคิวจากการชักชวนคนด้วย และเมื่อคนนำเงินมาลงทุนแรกๆก็จ่ายปันผลดีค่ะ จ่ายตลอดจ่ายเยอะ เพื่อให้คนเกิดความโลภแล้วนำเงินมาลงเพิ่มอีก แล้วก็ค่อยเชิดเงินหนีไปค่ะ ทีนี้ก็เลยโดนกันไปเยอะเลยอย่างที่เราเห็นในข่าว บางคนหมดตัวเลยก็มีเป็นเรื่องเป็นราวอยู่อย่างที่เห็นค่ะ ซึ่งดาราและคนมีชื่อเสียงในวงการเองก็โดนหลอกเงินกันไปเยอะมากมานานแล้วด้วยค่ะ แต่ที่เราไม่เห็นว่ามีใครออกมาแจ้งความหรือทำให้เป็นข่าวเลย เนื่องจากแน่นอนค่ะว่าส่วนหนึ่งอาจจะอายที่โดนหลอกไม่อยากเสียชื่อเสียง แต่บางส่วนก็มีข่าวว่าเพราะตัวคนที่โกงเนี่ยมาขอเอาไว้ว่าอย่าทำให้เป็นข่าวอย่าแจ้งความ แล้วจะทยอยนำเงินมาคืนกลุ่มดาราและบุคคลที่มีชื่อเสียงก่อนค่ะ ขอแค่ให้เรื่องเงียบเอาไว้ เดี๋ยวนักลงทุนคนอื่นๆจะแตกตื่นกัน ดังนั้นค่ะจะเห็นว่าอันที่จริงแล้วมหากาพย์การโกงครั้งนี้แทบจะไม่เกี่ยวกับ Forex เลยค่ะ เพราะไม่ได้มีการนำเงินไปลงทุนจริงๆ แต่ว่าเป็นมุกใหม่ที่มิจฉาชีพใช้หลอกเงินนักลงทุนค่ะ เพราะด้วยความที่ Forex เป็นการลงทุนใหม่ แทบจะไม่มีใครรู้จักหรือมีความรู้เกี่ยวกับมันเลย นักลงทุนจึงถูกล่อหลอกด้วยเงินปันผลได้ง่ายค่ะ แล้วกลโกงเหล่านี้ก็ใช้โมเดลแบบเดิมๆเลยค่ะ คล้ายกับแชร์ลูกโซ่แม่มณีแม่ชม้อยเหมือนสมัยก่อนเลย เพียงแค่เปลี่ยนเทคนิคให้ดูทันสมัยขึ้น แต่ก็ยังคงล่อหลอกคนด้วยผลประโยชน์ให้เกิดความโลภนั่นเอง เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าคุณไม่อยากตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้ ให้พึงระลึกเอาไว้เสมอเลยว่า ไม่มีใครมาช่วยคุณลงทุนหรือให้เงินคุณใช้ฟรีๆหรอกค่ะ และอย่านำเงินไปลงทุนในสิ่งไหนก็ตามที่คุณไม่มีความรู้จริงๆค่ะ แล้วก็ถ้าใครมาเสนอผลประโยชน์การลงทุนที่ได้มาเยอะได้มาง่าย ให้คิดเอาไว้ก่อนเลยค่ะว่ามิจฉาชีพแน่ๆ ก็หวังว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคะ จะเข้าใจกลโกงของมิจฉาชีพกันมากขึ้น แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อรายต่อไปนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แพรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe YouTube ของ Techtoro กันเอาไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ Tech Invest วันพฤหัสหน้า สองทุ่มเช่นเคย ฝากติดตามกันด้วยค่ะ